รถที่มีในสยามอินเตอร์แต่ลูกค้าไม่ได้มีการสอบถามเข้ามามากนัก 150,000 บาทเท่านั้นเองครับ 193,000 บาทเท่านั้นเองครับ 80,000 บาทเท่านั้นเองครับสนใจก็จัดเข้ามาเลยครับลูกค้าจ๋า สวัสดีครับลูกค้ากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องสยามอินเตอร์การประมูลนะครับง่ายๆใครๆก็ประมูลได้วันนี้เรามาอยู่กับช่วงของรถที่น่าสนใจประจำสัปดาห์ครับลูกค้าคลิปนี้นะจะเป็นคลิปพิเศษซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วเราจะมาพูดถึงในส่วนของรถที่มีลูกค้าถามหากันเข้ามาเยอะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอมเมนต์จากไลฟ์สดหรือคอมเมนต์จากคลิปต่างๆจะถามหาเข้ามาเยอะมากๆนะฮะแต่ว่าในส่วนของคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ต่อเนื่องกันเราจะมาพูดถึงรถที่ไม่มีใครถามหาเลยน่าเศร้าจริงๆครับลูกค้าแต่บอกได้เลยว่าทั้งสมรรถนะทั้งราคานะครับบอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆและคลิปนี้มี rare item อีกด้วยไม่พูดพร่ำทำเพลงครับลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าป่ะ คันแรกในวันนี้นะครับกับรถที่ลูกค้าไม่ได้ถามหาคันนี้ก็จะเป็น Mitsubishi Space Wagon นะครับปี 2010 2.4 GLS คันนี้นะเปิดถูกมากๆแค่ 80,000 เท่านั้นเองใครที่ตามหาคันนี้อยู่บอกได้เลยนะครับว่ามาที่ SIA มีแน่นอนครับ สำหรับรถที่ไม่มีลูกค้าถามหาเลยแต่บอกได้เลยนะครับว่าในส่วนของสมรรถนะนะครับค่อนข้างโอเคเลยและดูเหมือนว่าคันนี้เนี่ยจะเป็นรถที่ถือว่ากลางเก่ากลางใหม่นะครับไม่ได้แบบว่าโทรมจนเกินไปกับ Nissan Note 1.2V คันนี้นะครับปี 2019 ครับลูกค้ารถคันนี้เนี่ยสภาพบอกได้เลยนะครับว่าสวยมากๆสภาพยังดีและ Nissan Note เนี่ยที่ SIA ยังมีอยู่อีกหลายคันคันนี้นะครับลูกค้าบอกได้เลยว่าเปิดเนี่ยราคาน่าสนใจมาก 150,000 บาทเท่านั้นเองครับโน้ตแบบนี้ราคาแบบนี้ยังมีอยู่อีกใครที่ตามหาเรียนเชิญครับสยามอินเตอร์การประมูล คันต่อมาครับเราจะอยู่กับ city car ที่มีความใหม่ขึ้นมาอีกปีหนึ่ง2 ปีกับ city car คันนี้ครับ Mitsubishi Attrage 1.2 GLX คันนี้นะครับมันจะมีความสวยของเขาอยู่แล้วตามสไตล์แล้วก็ในส่วนของรถคันนี้เนี่ยมันก็จะมีการใส่ล้อใส่อะไรมานิดหน่อยอยู่แล้วค่อนข้างที่จะดูดีเลยครับรถคันนี้ก็เป็นหนึ่งในรุ่นหนึ่งที่เท่าที่ผมสังเกตในไลฟ์เนี่ยจะไม่ค่อยมีคนถามหาสักเท่าไหร่แต่บอกได้เลยในส่วนของสมรรถนะของเขาเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะดูมีความประหยัดน้ำมันเลยนะคันนี้นะครับปี 21 เปิดอยู่ที่ 193,000 บาทเท่านั้นเองครับแอททาแบบนี้ยังมีอยู่อีกหลายคันตัวเก่ากว่านี้ก็มียังไงก็มาตามหาเอาได้นะครับที่สยามอินเตอร์การประมูลครับ พูดถึงกระบะที่สยามอินเตอร์การประมูลนะครับบอกได้เลยว่าเราเนี่ยมีแทบจะทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกปีอยู่แล้วแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยที่ลูกค้าถามหาก็จะเป็นในส่วนของ Toyota กับ Isuzu D-Max แต่ว่าคันนี้นะครับจะเป็น Mazda BT ปี 2010 เป็น 2.5 DI Turbo คันนี้บอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆครับลูกค้าถึงจะเป็นรถปีเก่าแต่ว่าสมรรถนะเนี่ยไม่กระจอกเลยคันนี้เปิดถูกมากๆครับลูกค้า 80,000 บาทเท่านั้นเองครับสนใจก็จัดเข้ามาเลยครับลูกค้าจ๋า มาถึงรถเก๋งอีกคันหนึ่งครับคันนี้ก็เป็นรถที่บอกได้เลยว่าผมเนี่ยไม่เคยเห็นใครถามหาเลยก็แล้วกันนะแต่ว่าในส่วนของรถที่เข้าประมูลเนี่ยไม้เห็นบ้างแล้วมาทุกครั้งเนี่ยก็จะจบทุกครั้งนะครับแล้วก็จบราคาดีด้วยนะฮะมันก็เป็นเครื่องการันตีว่ารถคันนี้เนี่ยรุ่นนี้นะครับเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่บ้างพอสมควรกับ Nissan Sunny Neo 1.6 คันนี้จะเป็นปี 05 นะครับบอกได้เลยว่าในส่วนของรถคันนี้นะครับราคาเปิดของเขาเนี่ยน่ารักมากๆจับต้องได้สุดๆนะครับใครๆก็สามารถออกรถคันนี้ได้แน่นอนอยู่ที่ 32,000 บาทเท่านั้นเองลูกค้าครับรถแบบนี้ยังเหลืออยู่ที่ SIA เรียนเชิญครับเข้ามาเลยลูกค้ายังมีอยู่อีกเพียบเลยครับ Ford Focus ลูกค้า Ford เนี่ยจริงๆเนี่ยมันมีรถเก๋งด้วยนะครับลูกค้าแต่ในปัจจุบันเนี่ยรถลายใหม่ๆของ Ford เนี่ยที่เป็นรถใช้งานทั่วไปก็จะเป็นในส่วนของกระบะกับรถอย่าง Ford Everest ที่เป็นรถรุ่นใหญ่แต่รถไซส์นี้ปัจจุบันแทบจะไม่มีให้เห็นแล้วนะครับแต่ถ้าใครที่กำลังตามหาในส่วนของ Ford Focus อยู่เรียนเชิญครับคันนี้เป็น Ford Focus ปี 12 ครับลูกค้าเครื่อง 1.8 ราคาเปิดอยู่ที่ 52,000 บาทเท่านั้นเองลูกค้าบอกได้เลยว่าถูกมากๆใครที่ตามหาในส่วนของ Ford Focus อยู่ราคาจับต้องได้แน่ๆต้องที่ SIA เท่านั้นครับ ลูกค้าครับในบรรดาเก๋ง Mazda ของสยามอินเตอร์การประมูลเท่าที่ผมเห็นในสื่อมาเนี่ยเขาจะถามหาในส่วนของ Mazda 2 หรือเป็น Mazda ตระกูล CX ซะส่วนใหญ่แต่ในส่วนของ Mazda 3 เนี่ยบอกได้เลยว่าแทบจะไม่มีลูกค้าถามหาเลยก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเช่นกันนะครับในส่วนของ Mazda 3 แต่อยากจะบอกว่า Mazda 3 คันนี้นะครับเปิดเพียงแค่ 64,000 บาทเท่านั้นเองครับลูกค้าตัวนี้จะเป็นตัวเก่าแต่ในวันนี้นะครับ SIA เรามี Mazda 3 ตัวใหม่เข้ามาเหมือนกันน่าจะเป็นปี 23 22 23 เลยนะครับดูจากโฉมแล้วเนี่ยแต่ว่าในส่วนของราคาเนี่ยยังไม่เปิดแต่ที่ผมอยากจะสื่อก็คือ Mazda 3 เรามีทุกรุ่นและราคาแบบคันนี้ถูกมากๆครับลูกค้ายังไงลองเข้ามาดูก่อนที่สยามอินเตอร์การประมูลนะครับสำหรับคนที่กำลังตามหา Mazda 3 อยู่ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับลูกค้าในส่วนของรถที่มีในสยามอินเตอร์แต่ลูกค้าไม่ได้มีการสอบถามเข้ามามากนักนะฮะอาจจะไม่มีการถามเข้ามาเลยในบางรุ่นบอกได้เลยนะครับว่าสยามอินเตอร์การประมูลอย่างที่ผมบอกไปในทุกๆไลฟ์นะครับว่ารถที่ลูกค้าถามหาเรามีทุกคันรถที่ลูกค้าไม่ถามเราก็มีเหมือนกันวันนี้เนี่ยผมก็พยายามจะคัดมาให้ลูกค้าดูมากที่สุดนะฮะในส่วนของรถยี่ห้อต่างๆรุ่นต่างๆที่ไม่ค่อยจะมีลูกค้าถามหาเข้ามาบอกได้เลยนะครับว่าทั้งราคาทั้งสภาพน่าสนใจมากครับลูกค้ายังไงก็เรียนเชิญเข้ามาสำหรับใครที่สนใจสยามอินเตอร์การประมูลเปิดให้ดูรถทุกวันนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาดูก่อนได้ยังไม่พร้อมประมูลก็เข้ามาดูก่อนได้สำหรับวันนี้นะครับในส่วนของรถที่น่าสนใจประจำสัปดาห์คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับลูกค้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามสยามอินเตอร์การประมูล SIA ในทุกช่องทางด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ